สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมาบุกอู่นะครับที่เขามีโลโก้เป็นกอริลลาแล้วก็ไม่รู้เขาทำอะไรเยอะแยะไปหมดทำก๋วยเตี๋ยวทำ car care ทำโคตระเยอะนะครับแล้วอยู่เส้นที่ผมบอกว่าอยู่ใกล้ๆเองก็คืออยู่เส้นสายสี่หรือเส้นพุทธสาครนะครับวันนี้มาพบกับน้องชายคนหนึ่งซึ่งคุ้นหน้าคุ้นตากันในสนามนะครับชายว่าวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ๊ะปกติว่าวเป็นคนที่เรียบร้อยแบบนี้ป่ะ
ค่อนข้างเรียบร้อยครับ
อาจารย์
ใช่
พี่ถามนิดนึง
ครับ
ประวัติอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
สามสิบเก้าครับ
สามสิบเฮ้ยก็แก่แล้วเหมือนกันนี่
ครับ
จะสี่สิบแล้ว
ใช่ครับ
เริ่มต้นมายังไงคือจริงๆเห็นอยู่ในสนามแข่งเนี่ยเออแล้วเริ่มต้นยังไงคือจากอดีต
ก็เป็นคนชอบรถอยู่แล้ว
เป็นคนชอบรถ
ใช่ครับ แล้วได้มีโอกาสมาทำอู่
เมื่อก่อนทำรถกับใครคือตอนแรกๆเลยเริ่มต้นสมัยก่อนทำแข่งป่ะหรือว่าหลังถนน
สมัยก่อนทำคือเรามีรถเริ่มมีรถคันแรก
อ่าอ่ารถคันแรก
เราก็เริ่มทำเอง
อ่ะเอาลุยเองเลย
ใช่ครับ ทำเอง
แล้วก็แข่งเลย
ก็ไปตามสนามบ้าง
อ่าฮะ
คือเริ่มไปดูเขาเริ่มอยากมี
อ่าฮะ อ่าฮะ
อยากมีอยากเล่นแบบเขาบ้าง ก็ลองมาทำดูลองไปจ้างเขาติดกล่องอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นกล่องกล่องพ่วง
อ่าอ่าคือเป็นเอ่อเป็นกล่องพ่วงยังไม่มี
อ่ายุคนั้นจะเป็นกล่องพ่วง ครับ
remap
ยังไม่มี remap
อ่ะแล้วพี่ถามนิดนึงแล้วเอาความรู้อะไรมาทำอ่ะ
ความรู้
เออใช่
ที่จะมาทำรถใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ไล่แบบสมัยก่อนไม่มีความรู้อะไรมากก็คือติดกล่องเทอร์โบไปจ้างเขาทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่าฮะ ไม่ไม่ได้จบช่าง
ผมจบบริหาร
จบบริหาร
เรียนบริหารเรียนบริหาร
จบบริหารแต่ชอบ
ครับเรียนการตลาด ชอบแล้วเราได้มีโอกาสทำอู่แล้วไง
อ่าอ่าอ่า
ก่อนที่เราจะมาทำรถแข่ง
ครับ
นะครับเราทำอู่แล้ว
อือฮึอือฮึ
ซ่อมช่วงล่างซ่อมแอร์ไดนาโมอะไรพวกเนี้ยขายแบตเตอรี่เริ่มเริ่มมาตั้งแต่แรกๆใช่ครับทุกอย่าง
อือฮึ เอาทุกอย่าง เมื่อก่อนอยู่ตรงไหนครับอู่
ก่อนก็อยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ
หมายถึงว่าก็คืออยู่เส้นนี้เลย
อยู่เส้นนี้ข้างหน้าเนี่ยครับถัดไปเช่าเขาประมาณ
เส้น พุทธสาครเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อืม
ย้อนหลังไปนิดนึง
ก็คือก็เป็นคือเป็นอู่ทั่วๆไปก่อน
อู่ทั่วไปซ่อมรถทั่วไปซ่อมบำรุงทั่วไป
แล้วอีท่าไหนมาเป็นอู่รถแข่งอ่ะ
ก็ ด้วยความชอบนะครับก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆดูรุ่นพี่ๆเขาทำว่าอ่ามันทำแบบไหนปรึกษา
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
คนนู้นคนนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยปรึกษาเพื่อนกันบ้างอะไรก็ก็เริ่มมาเข้าวงการรถแข่งอย่างเต็มตัว
เต็มตัว
ครับ
กี่ปีแล้วที่เข้ามาวงการรถแข่ง เอาแบบเต็มตัว
แบบเต็มตัวน่าจะมีสักห้าปีนะครับ
ห้าปี
ครับ
อ๋อก็มาช่วง
ที่เริ่มมีผลงานละ
อ่าเริ่มเริ่มเริ่มโด่งดัง
ครับ ครับครับ
อ่าชายวาวก็คือ
ครับ
ซึ่ง เรื่องที่ดังจริงๆคือช่วงล่างถูกไหม
ช่วงล่างครับ
ดังเยอะๆแล้วพี่ก็มาเห็นไอ้โชคยี่ห้อหนึ่งเนี่ย ยี่ห้อ มันเป็นตัวอะไรแน่กอริลล่า
คิงคองครับ
คิงคอง ใช่ไหมครับยี่ห้อ Proplus
ใช่ครับ
ก็คืออันนี้คือแบรนด์ของวาวเลย
ครับ
เอายังไงเนี่ยคือเปิดมาห้าปีทำโชคแล้ว
ผมเริ่มทำคือเราเริ่มทำอู่เราเริ่มซ่อมโช้คเดิมๆก่อน
อ่า อ๋อซ่อมโช้คมาด้วย
ซ่อมโช้คเดิมซ่อมโช้คอ่ารถกระบะรถเก๋งโหลดอะไรพวกนี้เราเราทำมานานละ
อืม อืมอืมอืม ครับครับ
เราเริ่มมีความรู้เริ่มมีความรู้ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราลองมาเรียงวาล์วลองอะไรเองอะไรละ
อืม อ๋อที่เรียงวาล์วด้วย
ใช่ครับเราต้องปรับให้ได้ต้องปรับได้
โช้คตัวนี้ทำอะไรได้บ้างเอานี้เอาตัวตัว simple ก่อนตัวไหนคือตัวที่ถูกสุด
อ่าเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะ
หยิบหยิบตัวถูกกับตัวแพงให้พี่หน่อย
A few moments later.
ตัวไหนแพงสุด
ตัวนี้จะเป็นตัวโปรสุด
โปรสุดตัวที่พี่ถืออยู่นี้ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ครับ จะเป็นสีนี้
อ๋อต้องสีเขียวด้วย
ใช่ครับตัวแดกอย่างเงี้ยจะเป็นแดกแดกจะมีสามสีมีชมพูมีเขียวมีส้มการใช้งานจะต่างกัน
อืม ช่วยช่วยโม้หน่อยเดี๋ยวมันดียังไงอ่ะโม้เลย
อ่ะ มันคือ
มันปรับอะไรได้บ้าง
ปรับ rebound
ตัวนี้ปรับ rebound ได้
ปรับ rebound คือเราปรับ rebound ได้อย่างชัดเจนเก้าระดับ คือปรับแล้วเราจะเห็นผลชัดเจนคือข้อดีของมันเลยคือเราเราปรับแล้วเราเห็นเลย
อืม ไม่ต้องระดับเยอะมีแค่เก้าระดับพอ
ไม่ต้องเยอะครับเราใช้แค่รถแข่งก็เบอร์สี่ห้าหกเจ็ดประมาณเนี้ยคือมันเหลืออยู่แล้วแต่แค่ความพิเศษของมันแต่ละตัวมันมันมันทำงานต่างกัน
อืม อธิบายอธิบายเพื่อนๆหน่อยว่า rebound บางคนไม่รู้จัก rebound
rebound ก็คือเราภาษาเราก็คือการดึงขึ้นให้มันหนืดคือ rebound ครับ
อืม
แต่ bump ของเราจะเท่ากันหมด
อือฮึ
สามตัวใน drag นะเราจะเท่ากันหมดแต่เราจะปรับ
อืม
rebound เนี่ย มันจะต่างกัน
ตอนคลายเขาเรียกอะไรตอนตอนตอน ตอนดันออกตอนดันออกตอนดันออก
ตอนคลายอ่ะตอนนั้นออกเราจะปรับตอนนั้นใช่ให้มันหนืดให้มันดึงตอนนั้นตอน
อ่า อืม
rebound แต่ในสามตัวเนี้ย ถามว่าตัวไหนจะขายดีกว่ากันหรือด้อยกว่ากันคือมันขายดีทุกตัวคือการไล่ช่วงล่างเนี่ย
อือฮึ
ผมมองว่าในประเทศไทยมีช่างช่างทำช่วงล่างเยอะ
ครับครับครับ
เยอะนะครับ แต่ละที่ก็ไล่แหนบสองแผ่นสามแผ่นสี่แผ่นแล้วแต่นะครับ
อ่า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 เพราะเป็นรถกระบะอ่า
เพราะเป็นรถกระบะนะครับแต่ตอนนี้
ครับ
เขาก็จะต้องเลือกแล้วว่าเขาจะเอาตัวไหนไป ใช้ให้เหมาะกับสไตล์แหนบ
อืม
สไตล์ A-arm ช่วงล่างที่เขาทำ
อืม
นะครับเขาก็จะเลือกเอาบางคนใช้ตัวนี้เขาก็จะใช้อย่างนี้เลยบางคนชอบสีส้มก็เขาก็จะใช้
มันต่างกันด้วยนะสีส้มสีแต่สีคือต่างกัน
เบอร์นี้ มันต่างกันสามสีคือต่างกัน
ต่างกันยังไงอธิบายพี่นี่
ต่างกันคือ
ส้มเอาส้มก่อน
ส้มมันคือจะลงเร็วพูดภาษาบ้านๆเลยคือมันลงเร็ว
อืมอืม
ลงวุบเลย สีตัวเนี้ย
อืม
สีเขียว
อืม
ตัวโปรมันจะลงกลางมันจะเป็นค่ากลาง
อืม
มันจะลงกลางสีชมพูมันก็จะ
อืม
ลง
อันนี้เป็นน้ำมันกึ่งแก๊สหรือว่าน้ำมัน
เป็นน้ำมันล้วนครับ
น้ำมันรถก็คือโอเคเพราะฉะนั้นถ้าสามระดับก็คือการอัดน้ำมันเนี่ยไม่เหมือนกันแล้ว
ใช่
ใช่ไหมแล้ว rebound ก็คือแล้วแต่แล้วแต่ความ
การ รี rebound เท่ากันหมด
เท่ากันหมดอืม
ใช่ครับต่างกันที่การเรียง shim
อ่าอ่า
ตอน
ออยตัวตัว shim oil อ่า
ตอนลงอย่างเดียวอ่าครับเท่านั้นเอง
อืม บางคนไม่เข้าใจอันนี้ผมอธิบายสั้นๆช่วยช่วยบอกหน่อยว่าถูกไหมนะ
ครับ
คือถ้ารถที่โช้คมันดันล้อเร็วเนี่ยมันจะยิ่งเกาะ ดันลงเร็ว
อ่ะ
ใช่ไหม
ครับ
เออก็คือพูดง่ายก็คือแต่นี่คือ adjust ให้นักแข่งเลือกเอาเลย
อ่าเลือกเอา
อยากได้แบบไหน
ใช่ครับ
อืมแล้วรถบ้านใช้ได้ไหม
รถบ้านใช้ได้ใช้ได้เหมือนกัน
ก็ปรับขึ้นมาให้มัน
อยู่ที่เบอร์เราจะปรับให้ความ
ใช่ไหมนุ่มนวลกว่า
นุ่มนวล
กว่านั้นหน่อยนึง
ใช่แต่มันรถบ้านมันก็จะเหมือนดูราคาสูงไป
อ่าฮะ
รถบ้านก็จะมีตัวนี้ที่เป็นแกนยี่สิบมิล
อ่าฮะ
อ่าจะเป็นสีน้ำเงินตัวนี้
แกนยี่สิบมิลอ่าแกนใหญ่
ใช่ จะเป็นแกนใหญ่ใช่
อ๋อนี่นี่ปิดหมดเลยใช่ไหม
ครับปิดมาให้หมดแล้ว
ปิดมาไม่ต้องไม่แต่แกนยี่สิบมิลแกนใหญ่รถบ้านนี่คือรถอะไรบ้าง
ก็คือรถหลังถนนรถซิ่งรถใช้งาน
เอาตรงๆปกติว่าวกลุ่มลูกค้าว่าวคือใคร
กลุ่มลูกค้าผมจะเป็น มีทุกกลุ่ม จะจะระบุไม่ได้จะจะมีทุกกลุ่มแต่ว่ากลุ่มที่ใช้เยอะจะเป็นพวกวัยรุ่นแต่งซิ่ง
คืออ่ะ remap
อ่า remap
เอาเอาพูดง่ายๆเอาเริ่มต้นจาก remap
รถมีแรปอ่ะ ใช่
ซี ซี
อ่ามีซีซีขึ้น
เออคือพูดง่ายคือ step เริ่มต้นทั่วๆไปก็ใช้
ใช่ครับใช้ตัวนี้เพื่อที่จะไปยึดเกาะรถให้มันทรงตัวได้ดีขึ้นจากเดิม
อืม แล้วใครเซ็ตช่วงล่างให้ที่นี่สมมติถ้าพี่แบบ
ครับ
จะซื้อโช้คเนี่ยแล้วพี่อยากให้มีคนเซ็ตให้พี่มีคนเซ็ตไหมที่นี่
มีครับก็เซ็ตให้ด้วยเข้ามาได้เลยครับ
เข้ามาได้เลย อันนี้ข้อสำคัญ
เซ็ตให้ด้วยใช่ครับ
ตัวแทนตอนนี้มีกี่จังหวัดหรือว่า
ตัวแทนมีทั่วประเทศทุกจังหวัด
ทั่วประเทศ
ครับมี
อันนี้ได้ข่าวนะครับกระซิบมาว่าช่วงเมื่อต้นปีมั้งมาคุยกันบอกทำไม่ทัน
ใช่ครับผลิตไม่ทันนี่ก็ผลิตเยอะขึ้นแล้วครับ
ใช่ไหม
ก็ยังยังไม่พอยังขาดอีกนิดนึง
ยังขายนิดนึง
คือว่ายังยังไม่พอที่ลูกค้าสั่ง
แล้วมันจะมีอะไรที่พัฒนาไปมากกว่านี้ไหมนี่คือนี่คือ step ที่ทำมาตอนนี้ก็คือมีหลายรุ่นแล้ว มีมีโปรแกรมเขาเรียกอะไร
ใช่ครับ
มี next gen ไหมที่จะแบบพัฒนาขึ้น
มีมี มีมีก็จะเป็น ที่จะทำจะเป็นกระบอกอลูมิเนียมสตัดในตัวอะไรพวกนี้
อืม อืมอันนั้นเป็นรถเก๋งหรือเปล่าหรือว่ากระบะนอนเนี้ย
ครับ ยังรถกระบะอยู่ครับ
คือตอนนี้มีรถเก๋งไหมหรือว่ากระบะล้วน
รถเก๋งอ่ะผมจะใช้ของเดิมทำ อย่างอย่างเซ็ตน้ำมันเราก็จะให้ได้ประมาณเหมือนนี้แล้ว
อืม อืมอืมอืม
แต่อนาคตอาจจะ
อ๋อคือรถเก๋งคือรับ modify ให้
รับ modify โช้คเดิมให้เลยครับเป็นสตัดแบบเกลียว
เออก็คือพูดง่ายก็คือ ทีเดียวจบ
ซิ่งเลย ใช่ครับ
แสดงว่าทุกรถเข้ามาได้หมด
เข้ามาได้หมดผมทำรถเก๋งมาก่อนด้วย
อืม
ก่อนที่จะมาจับ
แต่ดูจากหน้าแล้วไม่น่ากระบะเลยนะดูหน้าสำอางสำอางหน้าขาวขาวเมื่อก่อนไม่รู้จักไอ้ชายเหว่าคนไหนวะนึกว่าแก่ นะดูแบบเพื่อนๆครับคือต้องบอกก่อนว่าเวลาอยู่ในสนามเนี่ยเขาก็จะเดินสำอางของคนอื่นเขาดูหล่อกว่าคนอื่นเขาตอนนี้นักแข่งในเมืองไทยเนี่ยที่ใช้ของเราเนี่ยมีใครบ้าง พอบอกได้ไหม
อืมเกือบทุกอู่ดีกว่า
อืม
เกือบทุกอู่ดีกว่า ที่ดังๆที่ว่าเจอกันในสนามอะไรบ่อยๆเกือบครับในสนามก็
เกือบทุกอู่ อ่าอ่าอ่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
พิพิกัดที่วิ่งกันอยู่ก็คือเอ่อรุ่นพิกัดคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันก็จะเป็นรถบ้าน
ตันห้าตันหก
ใช่ตันห้าตันหก สามพันโปรก็จะเป็นใช้โช้คหน้าเพราะสามพันโปรหลังเขาจะใช้พวกแบบอีกอีกอีกอย่างหนึ่งอ่าเป็นสปริงไปเราไม่ได้ทำจุดนั้น
อ่าอ่าอ่า อ่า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  อืม
ครับ
สำคัญเลย พอถึงตรงนี้คนก็ต้องอยากรู้ เอาถูกสุดก่อนตัวนี้ใช่ไหมสีฟ้าไอ้ตัวไหนที่ถูกสุดราคาเริ่มต้น
ราคาเริ่มต้นก็จะมีตัวไม่ปรับ
ตัวไหน อ้าวตัวไม่ปรับอ้าวโอเคมีไม่ปรับด้วยใช่ไหม
ตัวไม่ปรับมีไม่ปรับก็จะไม่มีการปรับ
อ่า
ก็ราคาเริ่มต้นก็อยู่ประมาณสักสี่พันกว่าบาท รับประกันหนึ่งปี
คู่ละ
คู่ละครับ
สี่พันบาทแนะนำให้เปลี่ยนหน้าหรือเปลี่ยนหลัง เนี่ยบางคนเป็นคำถามตายเลยบางคนแบบ
ถ้า ถ้าลูกค้าจะเลือกเปลี่ยนก็คือต้องหลังก่อน
อ่า พอตังค์พี่น้อยพี่อยากเปลี่ยน
ก็หลังก่อนครับ
แนะนำหลังก่อน
ใช่ครับดูหลังก่อน
ใช่ไหมกันดิ้นกันแบบคือ
ใช่กันดิ้นข้างหลังมันจะรู้สึกเยอะกว่าข้างหน้า
อ่าอ่า feel มันจะเพราะฉะนั้นชุดหนึ่งแปดพันบาท
ใช่ ชุดหนึ่งแปดเก้าพันกว่าบาทตัวถูกครับ
ใช่ไหม นี่คือเข้ามาเซตได้อ่ะคราวนี้เริ่มมาตัวแพงก็คือตัวนี้ ตัวที่ปรับ rebound ได้
ตัวที่ปรับได้ใช่ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวที่ขายดีสุด
อ่า สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินจะเป็นแกนยี่สิบปรับเก้าตัวนี้จะขายดีสุดชุดหนึ่งหมื่นสี่หมื่นห้า
อ่าฮะ อืม
ถ้าเป็น เอส ยู วี ก็ประมาณหมื่นหมื่นหก
เอามี เอส ยู วี ด้วย
มีครับ เอส ยู วี ใช้เยอะ
เพราะจริงๆคุณต้องพิสูจน์กับโช้คต่างประเทศเยอะแยะเลยนะ
ครับ
ทำไมอ่ะพี่มีคำถาม ตอบยากนะทำไมต้องซื้อของ Proplus
คือหนึ่ง ผมว่าผมดูแลให้ดีกว่า
อืม
ได้ดีกว่าแล้วผม อ่ารับฟัง สมมุติพี่บีเอาไปใช้เอ้ยว่าว
อืม
มันแข็งไป ปรับให้พี่ได้ไหม ทำได้ครับ
เข้ามาดูเลย
อ่าเข้ามาดูคือผมดูแลหลังการขาย ได้ค่อนข้างที่จะเร็ว ผมผมยอมรับเลยว่าเร็วลูกค้าจะเคลมพี่อ่าตัวแทนพี่ไม่ต้องไปทอ่าไปอะไรกับลูกค้านะพี่ดูวัน วันหลังก็บอกเดือนปีที่ผลิตปุ๊บเนี่ยยังไม่หมดอายุอยู่ในประกันพี่แจ้งลูกค้าเคลมได้เลย
ถ้าอยู่ในประกันอ่าอ่าอ่า อยู่ประกันเท่าไหร่ครับประกัน
ประกันหนึ่งปี
หนึ่งปี
ครับประกันให้หนึ่งปีแต่ที่สำคัญเกินกว่านั้นผมสามารถซ่อมให้ได้
ดูแลให้ได้
ดูแลให้ได้อีกเหมือนใหม่บิวให้ใหม่ในราคาที่ สองพัน กว่าบาทซึ่งไม่มีโรงงานอื่นเขาทำกัน
เอาพูดง่ายๆคือโช้คพี่ใช้ไปสี่ปีแล้ววาล์วแตกรั่วกระแทกมา
ใช่ครับ ใช่ รั่วใช่ครับ กลับมา
ดิบิวใหม่
สองพันห้าร้อย เหมือนใหม่อย่างนี้เลย
ดีไม่ดีขี้เกียจทำเปลี่ยนต้นใหม่เข้าไปเลยปะเนี่ย
ไม่อะผมผมทำได้คือเราเราดูแลให้ได้
แล้วแกนเกินมีปัญหาก็คือทำให้มีรอยมีเลย
แกนมีปัญหาก็ดูตามสภาพถ้าแกนเราก็จะคิดแกนเพิ่มมาอีกถ้าแกนเรามีเราก็
อืมอืม อืม
จับให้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  ไปใส่ได้แต่อาจจะเพิ่มมาคู่หนึ่งอ่าหนึ่งพันบาทหนึ่งพันกว่าบาทอะไรแล้วแต่
อืมอืม เพราะปัญหาบางทีโช้ครั่วเพราะแกนเป็นรอย
ระยะ แกนมันลอยใช่รั่วครับ
ใช่ไหมเพราะ
คือปัญหาหลักๆอ่ะ ผมมองที่ที่โช้คมีปัญหาตอนนี้คือ ถ้าแกน ยางหุ้มยางกันฝุ่นอย่างเงี้ยอยู่ปกติ
อืม
แกนจะไม่ค่อยมีปัญหา
อ่าฮะ
คือลูกค้า ต้องวัดระยะให้ได้ มันจะมีปัญหาที่แตกรั่วง่ายก็คือ
ตอนบัมป่ะตอนระยะไม่ได้ใช่ไหม
ระยะ ไม่ใช่ครับคือระยะสมมุติวันนี้วันนี้ลูกค้าดัดแหนบไปสามนิ้ว
อืม
นะครับอ่าผมใส่โช้คสิบแปด วันหนึ่งลูกค้าไปอู่อื่น ดัดแหนบเพิ่มอีกหนึ่งนิ้วระยะมันก็จะยุบลงมา
อ๋อช่วงยุบมันหาย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ยันได้
เนี่ยครับปัญหาปัญหาที่เจอคือปัญหานี้ ที่เจอเยอะที่สุด
นั่นก็หมายความว่าโช้ค มันเหมาะสำหรับรถแต่ละคัน มันไม่ได้เหมาะสำหรับรถทุกคันหรือเปล่า
ใช่
ความหมายของเราก็คือ
ความหมายก็คือแต่ละคัน
เพราะว่าบางทีอ่ะโอเคเราพูดถึง all new
ครับ
เดิมๆมันก็แบบนึงพอเอาแหนบออกไอ้ที่แบบบอกใช้
ครับ
all new นี่คือใช้ไม่ได้แล้ว คือต้องต้องจัดให้มันเท่ากันแหนบที่ออกไป
ใช่ครับก็คือถ้าเราง่ายๆเลยก็คือเราวัดระยะหูหูหลัง
อืมอืม
วัดระยะหูหลังเลยว่าบนล่างเท่าไหร่ครับแล้วก็ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะใช้โช้คหรือโช้ครหัสเนี้ยมันยาวเท่าไหร่ก็โทรมาถามที่บริษัท น้องก็จะแนะนำต้องประมาณเท่านี้เอ้ยอันนี้พี่ใส่ไม่ได้นะใส่มีโอกาสรั่ว
เราก็จะบอกว่าต้องประมาณ ปกติยุบยุบประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบป่ะหรือประมาณ
ขึ้นกับยุบผมจะประมาณใกล้เคียงกันให้มันเหลือประมาณ
ครึ่งหนึ่งป่ะ
ห้าสิบห้าสิบใช่ครึ่งหนึ่งใช่ครับคือให้ลงมันไม่ยัน
ครึ่งหนึ่งเลย ใช่ไหม
ให้โดดมันไม่สุดเท่านั้นเองภาษาเราให้ลงไม่ยันโดดแล้วไม่สุดไม่ดึง
อืม ไอ้เงี้ยเพราะงานยากจะเป็นออฟโรดป่ะหรือว่าเป็น
ง่าย
drag
งานยากตอนนี้เราหาแดกเราหามานาน
อืม
แดกกว่าจะลงตัวได้ในในสามถึงเราถึงต้องทำถึงสามบางคนถามว่าทำไม แดกของพี่มีตั้งสามเบอร์
อืม
เพราะว่า
ทำไมเออทำไม
เออทำไมทำไมไม่ใช้กระบอกเดียวแล้วให้มันจบเลยไม่ได้เหรอ
อ่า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 อืม
อ่าผมก็ก็ก็ตอบลูกค้าว่า ช่างช่วงล่างเนี่ย จังหวัดหนึ่งมันเยอะการเซ็ตแหนบรถแข่งการเซ็ตรถบ้านหลังถนนทุกอู่ทำได้เกือบหมดแล้ว
อืม ครับครับ
อยู่ที่ว่าอ่ะอู่นี้ใช้แหนบสองแผ่นแข่งอู่นี้สามแผ่นแข่ง
อืม
อ่าหนาหรือบางก็อยู่ที่เขาจะเรียงแหนบอีกอยู่ที่สูตรของแต่ละร้านว่าเขาจะเรียงแบบไหนเขาเขาต้องการแบบไหนต้องการลงเร็วต้องการลงนวงหน่วงหรือต้องการลงแข็งนิดนึงเนี่ยอยู่ที่เขาเลือกและที่ผมขายผมก็บอกไม่ได้ว่าตัวไหนมันขายดีกว่ากันเพราะว่าอู่นี้ก็ใช้นี่เยอะอีกอู่นึงก็ใช้แบบนี้เยอะ
อืม อืม อืมอืมอืม สูตรใครสูตรมัน
ใช่สูตรที่อู่ครับ
เพราะฉะนั้นคือถ้าถ้าพูดถึงแดกก็คือสูตรใครสูตรมันเลย
สูตรใครสูตรมันครับไม่แต่
ชอบแบบไหนก็คือมาแบบนั้น
ชอบแบบไหนแบบนั้นใช่ครับ
อืม อ่ะแล้วอย่างนี้สมมติว่าพี่ขับรถมาที่เนี่ยตรงพุทธสาครเนี่ยพี่เห็นช่อง service โอ้โหเจ็ดแปดช่องคือพี่สามารถเอารถซิ่งพี่เนี่ยรถที่พี่ทำมาเรียบร้อยเนี่ยมาบอกว่าว่าผมต้องการโช้คชุดเนี่ยเอ่อหมื่นกว่าบาท
ครับ ครับ
เซ็ตให้ผมได้ไหม มาเสียค่าเซ็ตอะไรอีกไหม
ได้ บริการฟรีติดตั้งฟรีแล้วผมก็จะพาลูกค้าอ่าพาพี่บีพี่บีลองนั่งดู ว่ามันเป็นยังไงบ้าง feel เนี้ยพี่ชอบไหม
โอ้แต่โช้คพี่อะไม่ได้ว้าวโช้คพี่กินน้ำมันมากเลยช่วงนี้น้ำมันแพง <laughs> ไม่ได้ใช่ไหมไม่แก้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้
คือก็คือต้องตามสภาพใช่ไหม
ใช่ครับมันจะ
นะครับแล้วพี่ถามนิดนึง โดยโดยปกติเนี่ย พี่ก็เห็นรถแข่งอะที่ติดโลโก้ กอริลลาตัวเนี้ย
ครับ
เยอะมากเขาใช้จริงกันหมดทุกคนไหม
ใช้จริงครับใช้จริง รถที่ใช้จริงเราก็ดูแลให้
แต่อันนี้เคยเคยเห็นอันนี้แซวเล่นนะ Proplus พังคาสนามเลยโช้คไม่พังนะหูขาดกันเดินไปเลย
ครับ หูขาดก็คือ คือการเชื่อมติดที่คัสซี
เออใช่ใช่กระแทกคืออันนั้นคือเป็นเรื่องแบบเป็นเรื่องที่นักแข่งมาพูดนั่งขำกันว่าคือโช้คไม่พัง
อยู่ที่เรา ใช่
แต่หูหาย
ครับ
คือก็หูหายก็นอนกันไปเลย
ใช่ครับการที่หูมันขาดหรือว่าคัสซีมันฉีกไปได้อย่างเงี้ย อ่ามันก็
ไอ้นี่แข็ง
มันอยู่ที่การเชื่อมแต่อันเนี้ยมันแข็ง
อะไร มันแข็งมาก
แต่ว่าถ้าเกิดมันสุดหรือว่ามันยันมันก็กระแทกตึกตึกตึก
กระแทก มีโอกาส
พวกเนี้ยมันมันมันไม่ใช่เหล็กเหนียวเหมือนว่า ซี โอ ทู มันจะเป็นเหล็กกรอบ
อือ
เชื่อมกรอบมันก็จะสามารถ
เน้นแข็ง
หักได้ใช่ครับแต่แต่ถ้าขาดปุ๊บส่งกลับมา
ไม่ได้เหนียว
เราก็เชื่อมกลับไปให้ได้คือไม่ต้องเสียตังค์
แล้วอันนี้มันไม่ขาดหรอกตัวยึดแหนบ
หูอ่ะใช่
ใช่ไหม
มันมักจะเป็นหู
ใช่ไหมส่วนมากพี่ก็จะเห็นหู
ถ้าระยะมันไม่ได้เนี่ยมันมันกระแทกไปเรื่อยๆตึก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 ยังไงก็ฉีกบิดขึ้นบนหมด
มันยัน